ฮัลโหล สวัสดีค่ะออฟฟี่แม็กซิมนะคะ มาถูก Socialcam แล้วค่ะ ไม่ใช่ที่รักนะ ที่รัก
สวัสดีครับผมฟี่แม็กซิมฮะ <laughs> ผมฟี่แม็กซิมฮะวันนี้เราจะไปไหนกันครับวันนี้จะไปไหนกันครับ
จ๋าปะ วันนี้เราอยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อของที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลพลาซ่านะฮะ
ใช่ ถ้าเกิดเจอกันก็ขอถ่ายรูปได้ให้อาหารได้ค่ะ พวกเราไม่กัดนะ
สามารถป้อนอาหารได้นะครับผม
ใช่ วันนี้เขาไปกับที่รักสองคนนะ
ใช่
อยู่กันแค่สองคนแล้ว
แน่วันนี้เป็นไงหน้าเขาก็เลี้ยวลงแล้วเนี่ยเขาเรียกกันเลี้ยวลงหรือเลี้ยวขึ้นวะ
เออ เดี๋ยวลง
เลี้ยวลงเลี้ยวลง
มันไม่เลี้ยวขึ้น เลิศป้าคือตกใจมากคือนางแบบเห็นไหม ก็ไม่ได้เลียวแบบว่าคือแบบยุบลงไปเลยแต่คือกระชับเห็นได้ชัดใช่ไหม
ใช่เพราะผมไม่ได้ไปทำอะไรมาผมดูดยามา <laughs> ล้อเล่น
บ้า แนะนำ
ล้อเล่นไว้ไม่ใช่นะครับ
แนะนำแนะนำแนะนำมา
ก็อันนี้ผมใช้มาประมาณ2อาทิตย์แล้ว
ใช่
ประมาณ2อาทิตย์คือมันไม่ได้แบบเรียวแบบว่าเห็นผลแต่คือว่าถ้าใครดูคลิปประมาณตั้งแต่
อืม
เรื่อยๆตั้งแต่แบบว่าก่อนหน้านี้นะครับผมคือมันจะเห็นหน้ามันจะ
มันจะบานกว่านี้
มันจะประมาณนี้แต่เนี้ยแบบไม่ได้แบบว่าเทคนิคอะไรเลยนะฮะอันนี้คือแบบนี่
พูดเลย อืม อืม
อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าอะไรที่มันหน้าเรียวคือต้องถามเจ๊คนนี้อะไรที่มันแบบว่าเชฟวีต้องถามเจ๊คนนี้ต้องให้เขาต้องยกให้เขานะครับผม
ใช่ ใช่ก็อยากให้ที่รักคือตอนเนี้ย
เอาเขาเรียกว่าเอาฟรีหน้า2นิ้ว
อืม ใช่หน้าสองนิ้ว คือตอนนี้คือที่รักก็ต้องออกสื่อเยอะอะไรอย่างงี้ไงก็อยากให้ที่รักหน้าเป๊ะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกมา
เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูเดี๋ยวไปหยิบมาให้ดู
ตรงกล้อง ใช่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 แนะนำให้นางใช้ แนะนำให้นางใช้อยู่อะไรอย่างนี้
อันนี้เว้ยนี่เว้ยนี่เว้ยนี่เว้ย
แล้วก็ดีขึ้นเพราะว่ายังไงรู้ไหมคะเพราะว่ามันตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารไฮยาลูรอนิกอย่างที่พี่ออฟฟี่บอกนะคะ
อันนี้เว้ยอันนี้เว้ย
อืม
อันนี้มันดีจริงไม่ได้แบบว่าจะมาแบบว่าโฆษณาหรือว่ามาอะไรแต่ถ้าเรื่องหน้าเรียวต้องถามเจ๊เขา
แมวดำ ใช่
เข้าใจปะ
จำไม่ได้นะจำไม่ได้ก็แมวดำแบบนี้เออระวังของแพงเอ้ยระวังของปลอม
ระวังของแพง
ของแพง
ระวัง
ของอ่ะ ของไม่แพงอยู่แล้ว
ระวังของแพง
ไม่พี่ออฟฟี่เป็นคนงกไงชอบของฟรีอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะให้ดูดีๆนะคะราคาตัวจริงต้อง790 บาทไม่ได้ขายด้วยไปหาซื้อเอาเองนะคะ
ตอนนี้เป็นปลายเป็นปอมหน้า4 นิ้วก่อนนะฮะ
ใช่ก็คือจะบอกปอมว่าต่อไปเนี่ยขวดกระปุกเนี้ยเอามาให้กระปุกต่อไปก็ซื้อเอาเอง
อะไรวะ
ก็ไปซื้อได้ที่
มา
verymwl เออ
ประมาณนี้
ใช่ก็ไปหาซื้อกันได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักนางก็ฝากออฟฟี่ซื้ออยู่ดี
ไหนให้เขามาดูชัดๆอีกทีหนึ่ง
อืม เห็นไหม
มันก็ดีขึ้นนะ
ใช่
มันก็ดีขึ้นเว้ยมันก็ดีขึ้นแต่คือมันอาจจะไม่ได้แบบเห็นผลเพราะว่าปอมไม่ได้โบท็อกร้อยไหมไม่ได้ทำอะไรเลยไง
เออ ใช่ใช่ใช่อันนี้คอนอันเนี้ยเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
นึกออกไหมปอมไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าเรามุมนี้มันก็จะ
ว่า มุมออฟฟี่
เนี่ยเอาตรงๆไปเลยเอาตรงๆไปเลย เฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆนะเนี่ยเอ้ย
เออ เออเพราะว่าแก้มตรงเนี้ยมันจะหายมันจะยิ่งเฉพาะคนที่มีเนื้อแก้มตรงเนี้ยค่ะพอมันตึงกระชับขึ้นเนี่ยริ้วรอยพวกร่องแก้มอย่างเงี้ยก็จะหายเพราะว่าคนที่มีร่องแก้มก็จะมีอายุแต่ที่รักเขาไม่มีหรอกนะ
ต้องขอบคุณ จริงเหรอ อะไร เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เออเออไงล่ะ
สาวก็ต้องหลงรักอะธรรมดา เพราะนอกใจอ่องนิดนึงแน่
เอ
งั้น
ฟังเพลงยังฟังเพลงยัง
เพลงของเรานะครับผมชื่อเพลงว่า อย่าถามเพราะก็ยังไม่รู้ <laughs> ชื่อเพลงว่าอะไรครับอ๋องครับ
คำตอบที่ไม่เคยรู้ครับ
ชื่อเพลงคำตอบที่ไม่เคยรู้นะครับผม
ส่วนใหญ่นะคะคนที่มาทีหลังก็ต้องนั่งข้างล่างค่ะ
แล้วคนนี้ฮะถ่ายได้ไหมฮะ
ถ่ายได้ค่ะ วันนี้ผัวคนกลาง
บ๊ายบายนะครับ เอ้
เออ ผัวคนกลางผัวเล็กก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะแล้วก็ไม่ต้องถามอีกว่าทำไมพี่ปอมหน้าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วพี่ปอมก็ไม่ได้ขายนะจ๊ะแค่มาแนะนำให้แฟนคลับรู้กันนะคะดูแลตัวเอง
ย แล้วถ้าปอมแบบอยาก ไวๆเนี่ยปอมแบบว่าเอาพอกเลยปะเทเลยปะเทอาบเลยปะ
ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ มันมีสารอะไรวะที่มันทำให้เล็กมันดูแบบมันดูอย่างเงี้ยมันเล็กลงจริงอะมันมีสารอะไรวะ
7-14 วันก็ไม่รู้แล้วนะ อ๋อที่ทำให้ตัวกระชับใช่ไหมไฮยาลูโรนิกนำเข้าจากฝรั่งเศสนะ
ฝรั่งเศสใช่ป่ะไม่ใช่
อันนี้ถ้าไม่ดีจริงเราไม่ใช้กับหน้าเรานะ
ตลาดสีมุมเมืองใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ตลาดดอนเมืองใช่ป่ะ <laughs> ฝรั่งเศสใช่ไหม
ฝรั่งเศสค่ะ Bonjour
เฮ้ยไปแล้ว 4 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวมันอัพโหลดไม่ได้ไปแล้วนะ
ไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะ
ดีใจว่าน่าเดี๋ยวลงเอ้
ไปแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรกันต่อเราไม่บอก
ย ไปแล้วบ๊ายบาย